สวัสดีครับนี่ครับอยู่กับทีมงานเหมือนเดิมครับผมนี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เมนูที่ เพชรประการชอบนะครับ นี่เนื้อเสือครับ เนื้อติดมันครับมื้อนี้เซลมา ผัดใบยี่หร่าครับผม กินเป็นไหมเนี่ย
กินเป็นทุกอย่าง
กินเป็นทุกอย่างนี่ครับ อ๋อ นี่ครับล้วนเนื้อโอ้ทีมยังไงครับเนี่ย นี่ครับผมจะล้วนเนื้อให้น้ำมันมันออกกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับสูตรแต่ละคนบ่คือกัน ฮะคือกระทะวะ เนียนบ่ล่ะ กินไหมไม่มา หมวกกันน็อกหายป่ะหามา หมวกกันน็อกไปไหน
ไม่อยู่
ฉายาหายเลย
รายการ
วันหลังเอาหมวกกันน็อกมาด้วยนะฮะ นี่ครับเมนูที่ทุกคน น้องๆทุกคนชื่นชอบครับผม เนื้อเสือครับนี่ครับวัว
ครับเรือตอนนี้
ฮะ
เรือตอนนี้ครับ
เรื่องนี้ครับ
เอาเหลือตอนหนึ่ง กินไหม <laughs> นี่ครับหั่นชิ้นใหญ่บางคนก็สิหั่นชิ้นน้อยนะครับแต่ว่า ผมนี่มักแบบสไตล์แบบ ชิ้นใหญ่ๆจุๆครับ
เต็มคำครับ เต็มคำ
เต็มปากเต็มคำ กินเป็นไหมเนี่ย มั่นใจนะ เมนูนี้เดี๋ยว คนท็อปไม่อยู่ครับ มาบัง กินเนื้อได้ไหมบัง
ได้ครับ
ได้
ชอบเลยครับ
<laughs> นี่ครับล้วนเนื้อกันนะครับ เตรียมพริกกระเทียมไว้นะ นี่ครับสิล้วนเนื้อมัน ได้ทีกันนะครับเนี่ย บางคนก็สิสูตรก็สิผัดก่อนเลยแต่ผมสิ ล้วนเนื้อมันหอมนะครับ เวลาผัดก็สิเป็นง่ายเดี๋ยวขอล้วนเนื้อแป๊บนึงนะครับ นี่ครับผมเนื้อเริ่มได้ทีแล้วครับบางคนก็สิ ให้มัน สุกกว่านี้ครับแต่ว่าผมแบบ มักแบบฉ่ำๆใช่ไหม เอาพริกลงเชฟปาการ นี่ผู้ช่วยของชอบเลยมัน
ครับ
นะผู้ช่วยเชฟ ชอบไหมเมนูนี้
ชอบครับ
นี่ครับ กะเพราเนื้อเนี่ยเขาสิผัด พริกแห้งนะมันจะเข้ากันใช่ไหมบัง กะเพราเนื้อต้องเป็นพริกแห้งนะครับแต่กะเพราหมูกับพริกสด หอมเลยนี่ กินได้แล้วมั้งโอ้น่ะมากินมาล่ะเสือดังมาล่ะ
อืม
เป็นไงล่ะ
ผมเลย
<laughs> ฟุ้งเลยนี่ครับ <laughs> นี่
กินทิ้งครับ
นะ โอ้คนท็อปไม่อยู่ครับเมนูนี้คนท็อปติดภารกิจครับ เป็นยังไงล่ะ <laughs> มาแล้วหนึ่ง
ผมใช้แสดงว่าอร่อยแน่นอนครับ
อะไรก่อน อันนี้ก่อนใช่ไหม
อ่า
ซีอิ๊วขาว อันนี้ใส่ไหมใส่หน่อยนะ
ครับ
ใส่
นะครับ
สีครับ
สีครับ
สี ซอสหอย
ซอสหอยโอ้โหที่เด็ดนะครับ
ทีเด็ด นี่ครับสายเนื้อมาเองครับคนบังครับ ไม่บัง
ครับ
รสดีไก่นะเมนูนี้นะ
ครับ
เพื่อให้น้องได้กินครับผมกะ เคารพทุกเชื้อชาติศาสนาครับแต่ว่าเขาเฮ็ดจังไดให้น้องมันได้กินน้ำ นะ <laughs> รสดีรสดี
ครับ
น้ำตาลเรามีไหม
จานนี้ครับ
เนี่ยครับ
ตัดน้ำตาลนิดหน่อยนะ ฮะ เฮ้ยซอสตาเขียวเรามีไหม
ไม่ตาย
น้ำตาลจังหน่อยครับเด็กหน่อยมันกินหวานนะครับบางคนแบบ ลุงชุมพลกินเป็นอยู่ป่ะ
อะไรนะครับนี่
กะเพราเนื้อ
สวัสดีครับ อ๋อเหนียวเสียบด้วยนะ
ไม่
ครับ
หน้าที่คืออะไร ไปตาเขา
โอ้
ยังไงล่ะ นี่ครับกินว่าเอา ของแท้ครับของแท้ เอาใครจะชิมมานี่ ใครจะชิม
มีที่นึง
เอาบางมา
มีเรื่อง ล้างนี่กันเลย
สายเนื้อ
ช้อน
นี่ครับเบิ้งครับเบิ้งนี่ โอ้ย สำคัญนะครับ โอ้ ใส่ นะ นี่ครับผัดกะเพราของแท้ไม่เป็นผัดกะเพราผัดใบยี่หร่าเลย เป็นยังไง
ครับอร่อยครับ
ได้ยัง
ได้ทีครับ
ได้แล้วเหรอ
ครับ แต่ถ้าดีเติมหวานอีกหน่อยก็ได้ครับ
ฮะเอาหวานนิดหน่อยนะ
เค็มโดดครับตอนนี้
เอา เป็นประการ ชิมเนี่ย
ลองกิน
สายกะเพราสาย ผัด น้องชอบครับเมนูนี้ บอกจ่าครับผมผัดได้ไหมเดี๋ยวเมนูหน้าให้ผัดครับ ขาดอะไร จ่ายังไม่ได้กินน้ำตาล
น้ำตาลครับ
ครับ
เค็มยัง
เห็นแล้วครับ
ตอนนี้เค็มโดดแล้ว
พอยัง
ครับ
มันนี่ติดหวานครับ
พอไหมหนึ่ง
ครับ
อ่ะ มาปิดฝาไว้ นี่ครับมาพี่จาชิมด้วยบัดนี้ นี่ครับเฮ็ดกับเขาวเนี่ย ผมจะให้น้องชิมตลอดครับบางคนก็สิว่าโอ้ย่านเค็มย่านหวาน คนที่กินต้องแซ่บครับแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าโอ้ผมบอกอร่อยคนเดียวบ่ได้ครับ แล้วก็บ่แม่นว่ากินแล้วย่านเป็นนั่นเป็นนี่เนี่ยอย่ากินครับกินน้ำเปล่าเลยแม่นบ่
นะครับ
กินให้มันแซ่บครับ นะ แต่ขอชิ้นใหญ่ๆจุกๆนะ
นี่เสียงดังมาก
ได้การแล้ววะ เป็นไงล่ะ นี่ครับขั้นตอนสุดท้ายครับ มื้อนี้ผมใส่เป็นใบยี่หร่านะครับมันสิหอม หอม หอมใบยี่หร่าใส่เบิดด้วยบ่ แต่พอไหมบางพอยัง พอแล้วนะ ถ้าใส่เยอะมันจะ เราจะได้ไม่ได้กินเนื้อ นะเดี๋ยวมันขมนะ เป็นจังไดอยู่นี่
ดังเลยครับ ดังเลยครับ
นี่ครับเริ่มกระทะเริ่มน้อยแล้วครับสงสัยต้องเด็ด หากระทะไหมครับ ก็ไปหายืมกระทะวัดบ่วะ นิดนึง นะ อ่ะ ขอนี่ครับเขาสิได้อรรถรสของ เขาครับผมเอ้ยใบยี่หร่าครับ นี่ นะพอแล้วนะ เรียบร้อยครับผมโอ้
เรียบปาก
อ่ะเรียบร้อยครับนี่ ผัดกะเพราผัด เสือ ผัดใบยี่หร่าครับเสือร้องไห้ผัดใบยี่หร่าโอเคครับเอามองกล้องหน่อย